มาดูเรืออีกแล้วครับพี่น้อง วันนี้มาช่วงเที่ยงเที่ยงครับเขากำลัง ทำงานอยู่ ไอ้คันนี้เอาไว้ยกกระเช้าเฉยๆอ่ะ อ๋อเอาเอาคนเอาคนขึ้นไปแล้วก็ไปปลดสเก็นใช่ไหม นั่นแหละ เขาคนขึ้นไปทำอะไรไม่รู้ ขึ้นกระเช้าไปแล้ว ได้มาเห็นแล้วครับเนี่ยขยับมา ทำงานแล้วครับตัวนี้ โอ้นะครับคัน เล็กๆของพี่นิยมนะครับมายืนเทียบอยู่ พี่นิยมเขามายกอะไรมาแล้ว เดี๋ยวไปหาพี่นิยมก่อน เขามายืนทำอะไรอยู่บนนี้ เดี๋ยวมาคุยกับพี่นิยมก่อน เอาแล้วไงเนี่ย แล้วมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย นี่ครับก็เป็นคันของพี่นิยมได้ยกอะไรมั่งยัง
เนี่ยนี่ยกตัวนี้เลย
ฮะ
ยกเท้านี่เลยยกเท้าใส่
ยกกระเช้า
นั่นแหละใส่ตัวที่กำลังจะมารอบสองนั่นน่ะ นู่นน่ะ เรายกตัวนั้น
ได้ถ่ายวิดีโอบ้างไหมเนี่ย ถ่ายไว้ให้หน่อย
ตอนยกยังไม่ได้ถ่ายเลย
โอ้ถ่ายรูปก็ได้ถ่ายรูปเอา
โอ้คนนี้ก่อนคนนี้มา
ถ่ายช่วงมันเดินน่ะ อยากเห็นช่วงมันเดินน่ะ นี่ก็มาคุยกับพี่นิยมให้แก ถ่ายคลิปสั้นๆนะครับถ่ายคลิปสั้นๆไว้ให้ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงนะครับ พนักงานเขาก็ยัง ไม่เลิกกัน อยากจะขึ้นไปถ่ายข้างบนนะครับแต่เกรงใจเขา เพราะว่าเราก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการมายก นู่นนะครับ สองหัว ที่ขึ้นไป ไอ้บาร์ใหญ่ๆนะครับ ยกคันเดียวนะครับ บาร์ใหญ่ๆสีส้ม นี่ครับ ที่อยากให้ดู เขาขับมาจากตรงนู้นไกลๆนู่นนะครับ เคลื่อนมายกก็เพิ่งเห็นนะครับเนี่ย เพิ่งได้เห็นว่า เขาเคลื่อนมา แล้วก็เอาขานะครับวางนะครับเป็นตีนช้างเขา ไม่แน่ใจว่าลงไปปลดอะไรอยู่ข้างใน โอ้นะครับคน คนยึดบังคับอยู่ข้างบนนู่นนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่พี่นิยมถ่ายส่งมาให้นะครับ ตอนที่เขาเคลื่อนตัวนะครับ ของรถเครนคันนี้นะครับ จะเรียกรถเครนหรือ <laughs> เครนอะไรดีเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจ มีภาพบรรยากาศ ข้างบนเรือด้วยนะครับ ที่พี่นิยมได้ ถ่ายมาให้ชมนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย อยู่ข้างบนเรือ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นิยมด้วยนะครับ
มาไม่ผ่าเที่ยงเนี่ย
ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมขอบคุณครับ